เพราะว่าเรารู้ปัญหา เรารู้การแก้ไข เรารู้ในเส้นทางการพัฒนา ที่เราได้วางรากฐานทั้งหมดใน แปด ปีที่ผ่านมา จะทำให้ เทศบาลเมืองตากใบเป็นเมืองชายแดนระดับต้นๆของประเทศไทย บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ กับผมนายซันตรา นุซันตรา ผู้สมัครนายกเทศมนตรีเมืองตากใบหมายเลขหนึ่งครับ งบประมาณจากส่วนกลางในการขอทำโรงยิม ในยอดเงินวงเงินงบประมาณ เก้า ล้านกว่าบาท เพื่อเป็นศูนย์ นันทนาการของเยาวชนรวมถึงกลุ่มแต่ละกลุ่มไม่ว่ากลุ่มสตรี หรือกลุ่มเยาวชน หรือกลุ่มในชุมชนแต่ละชุมชนที่สามารถใช้โรงยิมเนี่ยให้เป็นที่ ประชุมหรือเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจรวมถึงการใช้ประโยชน์ของหลายภาคส่วนที่มาใช้โรงยิมตากใบโรงยิมเราเนี่ยจะอยู่ใกล้กับสนามกีฬาเทศบาลเมืองตากใบนะครับที่กระผมเองได้ ปรับปรุงซ่อมแซมอัฒจันทร์แล้วก็อัฒจันทร์อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยให้มีหลังคาประกอบกับทำพื้นสนามใหม่เพื่อรองรับ การเล่นฟุตบอลระดับนานาชาติหรือระดับประเทศ หรือระดับจังหวัดนราธิวาส เรามีการดำเนินการ สร้างถนนบุกเบิกจากหน้าเซเว่นตลาดเจ๊เหคือตลาดตากใบนะครับสร้างถนนบุกเบิก ซึ่งใช้งบประมาณหกสิบล้านด้วยกัน ส่วนหนึ่งเราขอจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาส ในการทำรางระบายน้ำเพื่อแก้ปัญหาน้ำท่วมขังในเขตอำเภอตากใบใน ในจุดสำคัญของตำบลเจ๊เหการเปิดถนนตรงนั้นก็เหมือนเป็นการกระจายความเจริญและก็กระจายรายได้ยกระดับคุณภาพชีวิตคนในพื้นที่ทั้งหมดที่อยู่ในเขตเทศบาลเมืองตากใบ จะมีโครงการที่ผมของบประมาณจาก กรมโยธาธิการและผังเมืองอีกห้าสิบเจ็ดล้านซึ่งเป็นศูนย์นันทนาการและก็ส่งเสริมการออกการออกกำลังกาย และก็รวมถึงการเพิ่มรายได้ของคนในพื้นที่ ที่เราเคย ดำเนินการแล้วก็ ทำให้พี่น้องประชาชน ได้ทราบแล้วก็ประจักษ์ดีว่า ในทุกพื้นที่ ที่กระผมและผู้บริหารรวมถึงสมาชิกสภาที่ผ่านมาได้ดำเนินการไม่ว่าจะเป็นงบของเทศบาลเองที่เรามีเทศบัญญัติในการดำเนินการไม่ว่าจะแก้ปัญหาหรือพัฒนาในพื้นที่เทศบาลเมืองตากใบที่ผ่านมา แปด ปีทั้งหมดและยังมีอีกหลายภาคส่วนที่กระผมได้ของบประมาณเพื่อให้มาพัฒนาเมืองตากใบให้ดียิ่งขึ้นเพราะลำพังเพียงงบของเทศบาล งบลงทุน ที่เราได้ดำเนินการในแต่ละปีคงไม่เพียงพอที่จะมาอัปเกรด หรือพัฒนาเทศบาล เมืองตากใบ อย่างก้าวกระโดดได้ อย่างเช่นงบประมาณจากกรมโยธาธิการ ซึ่งกระผมได้ present แล้วก็ทำประชาพิจารณ์ กับ ประชาชนในพื้นที่หมู่หนึ่งตาบา ซึ่งเป็นชุมชนตาบาฮิเล แล้วก็ชุมชนใกล้เคียงในการของงบประมาณ ทำท่าเรือรัชดาภิเษก ใหม่นะครับ ปรับปรุงจากเดิม ซึ่งเป็นท่าเรือรัชดาภิเษก ที่เคยสร้างมา สี่สิบ กว่าปีแล้ว เสมือนเป็น ประตูหรือหน้าต่างของชายแดนเมืองตากใบของเรา งบเกือบ หนึ่งร้อย ล้าน เทศบาลไม่สามารถที่จะดำเนินการเองได้ ดังนั้นกระผมจึงของงบประมาณจากกรมโยธาเพื่อมา มาบริหารจัดการในพื้นที่ตรงนั้นให้เป็นแหล่งท่องเที่ยว หรือแก้ปัญหา เรื่องน้ำกัดเซาะรวมถึงชายแดนไทยมาเลเซียของเรา ให้สวยงามให้เหมาะกับเป็นประตูเมืองระหว่างไทยมาเลเซีย ผมเองก็ได้ ตั้งงบประมาณผ่านสมาชิกสภา ได้ของงบประมาณ ก่อสร้างตลาดชายแดนแห่งใหม่ บริเวณหน้าด่านศุลกากร ซึ่งติดกับหาดเสด็จ ของเมืองตากใบ ดังนั้นการกำหนดจุดในพื้นที่ตลาดชายแดนแห่งใหม่ เป็นตลาด แนวใหม่แนวโมเดิร์น เพื่อให้เหมาะกับ บรรยากาศ หรือกับช่วงเวลาในขณะนี้ ได้ของงบประมาณ ยี่สิบ ล้านในฝั่งของเทศบาล แล้วก็ประกอบกับขอ ทำถนนแห่งใหม่เพิ่มเติมในพื้นที่หาดเสด็จฝั่งเทศบาล เป็นยอดเงิน ยี่สิบเจ็ด ล้าน ก็เป็นหาดเสด็จที่สมบูรณ์ทั้งสองฝั่ง สามารถดึงนักท่องเที่ยว ให้มาท่องเที่ยวหาดเสด็จได้โยงกับตลาดชายแดนของเราได้ การผลักดันตลาดชายแดนเมืองตากใบแห่งใหม่ รวมถึงหาดเสด็จ ที่เราได้ของงบประมาณจากกรมโยธา ได้ดำเนินการแล้วเสร็จแล้ว จะเป็นจุด ที่ใกล้เคียง แล้วก็เป็นจุดที่ เป็นแลนด์มาร์คของเมืองตากใบได้อย่างง่ายดายในอนาคตต่อไป ได้จัดกิจกรรมกีฬาฟุตบอลเชื่อมสัมพันธ์ระหว่างจังหวัดนราธิวาสกับรัฐกลันตันนะครับ ตอนนั้นก็เป็น ท่าน ภานุ ซึ่งท่านเป็นสอบตในช่วงนั้นนะครับ มาเป็นประธานในพิธีเปิดกระชับความสัมพันธ์เนี่ย ก็จะมีหลายภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง แต่ทางเทศบาลเมืองตากใบเป็นผู้ดำเนินการแล้วก็เชื่อมรัฐกลันตันกับจังหวัดนราธิวาสของเรา ซึ่งใช้สนามเทศบาลเมืองตากใบของเรานะครับ ทุกท่านก็คงจะนึกได้ว่าในวันนั้นเนี่ยเป็นปรากฏการณ์แห่งใหม่ครั้งครั้งเดียวเลยนะครับ ที่มีผู้ชมมากที่สุดในการเปิดเปิดสนามหรือในการเล่นที่สนามเทศบาลเมืองตากใบของเรา เพราะว่าไม่ลำพังแค่ในสนาม แต่นอกรั้วสนามนี่ก็เต็มหมด เพราะว่าในทุกพื้นที่ของจังหวัดนราธิวาสและก็จังหวัดใกล้เคียงมาชมแมตช์ อันน่าประทับใจแมตช์นั้นนะครับ ผมเองก็ได้รับเกียรติจาก ทางจังหวัดนราธิวาสซึ่งท่านผู้ว่า เอกรัฐหลีเสนได้แต่งตั้งผม เป็นคณะทำงาน ของจังหวัดนราธิวาสในการประสานงานทุกงานที่เกี่ยวกับรัฐกลันตัน ซึ่ง ทางจังหวัดนราธิวาสได้มอบหน้าที่ให้ผมซึ่งเป็นตัวแทนนายกเทศมนตรี คนเดียวที่เป็นคณะทำงานระหว่างชายแดนจังหวัดนราธิวาสกับรัฐกลันตัน ถ้าเราสามารถประสาน โดยก่อนที่หนังสือจะไปถึง ก็จะทำให้การการช่วยเหลือระหว่างชายแดนนี้ก็จะง่ายขึ้น จะเห็นได้ว่าการประสานระหว่างส่วนตัวระหว่าง ผมซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่รัฐ ของเทศบาลเมืองตากใบกับเขาที่เป็นเจ้าหน้าที่รัฐของฝั่ง ฝั่งเปิงกาลังโกโบหรือรัฐกลันตันก็จะเป็นการเชื่อมสัมพันธ์ที่ง่ายแล้วก็เราก็เป็นมิตรภาพที่ดีระหว่างกัน ไม่ว่าทางจังหวัดนราธิวาสกับรัฐกลันตันนะครับ ทุกท่านก็คงทราบดีว่าในเขตเทศบาลเมืองตากใบเราเนี่ยเรามีทั้งพี่น้อง ไทยพุทธแล้วก็ไทยมุสลิมนะครับ อย่างเช่นของมุสลิมเนี่ยเราก็จะมีการเปิดละศีลอด ที่สนามกีฬาเปิดละศีลอดแบบโอเพ่นโดยไม่กำหนดว่าบุคคลไหนบ้างที่จะสามารถละศีลอดได้ ในส่วนของไทยพุทธเนี่ยเราจะมีประเพณีสำคัญอย่างเช่นประเพณีลอยกระทง แล้วก็วันสงกรานต์ปีใหม่ของไทยเรานะครับ รวมถึง เทศกาล เขาดาวแล้วก็ประเพณีลากเรือพระ เป็นประเพณีสำคัญของฝั่งไทยพุทธพี่น้องไทยพุทธเราทั้งหมด เราให้ความสำคัญกับทุกๆศาสนาที่อยู่ใน เทศบาลเมืองตากใบ ดังนั้นการให้ความรู้สึกที่ดีระหว่างกันผู้ที่นับถือศาสนาไทยพุทธและมุสลิมเป็นสิ่งสำคัญมาก และกระผมเองก็ได้รับ รางวัลดีเด่นจากสวต เรื่องส่งเสริมให้มีสันติภาพในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ และก็เคยได้รับรางวัลการบริหารจัดการดีเด่นของเทศบาลได้รางวัลชนะเลิศ ในส่วนตรงนั้นสองล้านบาท เรามีจุด ต้อนรับ ผู้ที่มีความประสงค์หรือมีความเดือดร้อนแล้วก็ต้องการให้เทศบาล แก้ไขหรือแก้ปัญหาความเดือดร้อนส่วนตัวหรือของชุมชนในแต่ละชุมชน ซึ่งง่ายโดยที่ไม่ต้องไปขึ้นสำนักงานต้องไม่ไม่ต้องไปขึ้นชั้นสองโดยมาเทศบาลและจะมีบูธ มุมหนึ่งนะครับเพื่อรองรับ ผู้ที่ต้องการร้องทุกข์หรือต้องการ ให้ทางเทศบาล ช่วยเหลืออะไรบ้างไม่ว่าทุกด้าน ที่เรา มีความเกี่ยวข้องที่สามารถช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ได้ การเชื่อมระหว่างเทศบาลกับหน่วยงานไม่ว่าอำเภอจังหวัดนราธิวาส หรือสพอตากใบและก็รวมถึงชกนราธิวาส เรามีการเชื่อมโยงในการประสานงานหรือการดูแลพื้นที่ ซึ่งเป็นพื้นที่ล่อแหลมเพราะว่าถือว่าเมืองตากใบอยู่ติดกับมาเลเซียไม่ว่าเรื่องป้องกันโควิด สิบเก้า ที่ทาง มาเลเซีย แล้วก็ มีคนพม่าหรือลาวที่เล็ดลอดข้ามมาในประเทศเรา แล้วก็ผมก็ได้มีการประสานทุกหน่วยงานแล้วก็ผมเองก็ เป็นคณะทำงานของจังหวัดนราธิวาสโดยตำแหน่งอยู่แล้ว ประกอบกับที่เคยดำรงตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านก็เลยรู้หน้าที่การดูแลพื้นที่การรักษาความสงบเรียบร้อยในพื้นที่ ของเทศบาลเมืองตากใบทั้งหมด ครับส่วนนโยบายด้านการศึกษาเนี่ย จากเดิมเนี่ย เรามีศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะครับแล้วก็เราสามารถรับเด็กในแต่ละปีเนี่ยไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบคนในในแต่ละปีการศึกษา แล้วก็ที่ผ่านมาผมก็รับเพิ่มมา เป็นสองร้อยคน อันนั้นเป็นนโยบายหลักเลยเพราะว่าอย่าง น้อยๆเนี่ยก็เราก็สามารถช่วยผู้ ผู้ปกครองนะครับให้ลดค่าใช้จ่ายได้แล้วก็ลดเวลาในการที่ส่งบุตรหลานไปเรียนต่างพื้นที่แล้วก็ตอนนี้ก็ผมก็ได้ของงบประมาณที่ผ่านมาเนี่ย ได้สร้างอาคารเพิ่มเติมในโรงเรียนอนุบาลของเทศบาลเมืองตากใบเพื่อรองรับ เด็กที่จะเข้ามาใหม่ในในปีข้างหน้า เน้นเรื่องการศึกษาไม่ว่าโรงเรียนอนุบาลหรือการที่เรามีการ connection ระหว่างโรงเรียนในพื้นที่ไม่ว่าโรงเรียนตากใบ โรงเรียนนุรุดดินแล้วก็โรงเรียนวัดชนทราสิงเหโรงเรียนตาบาแล้วก็โรงเรียนหัวกลอง ด้วยทั้งหมดเนี่ย เรามีการเชื่อมสัมพันธ์หรือกิจกรรมหลายๆด้านของ ทั้งห้าโรงเรียนกับโรงเรียนอนุบาลในพื้นที่ ของเทศบาลเมืองตากใบ แล้วก็เรามีการทำถนนนะครับที่เชื่อมโยงกับ ศูนย์เด็กกำพร้าอายตาตาบาด้วยเพราะว่าใน ศูนย์เด็กกำพร้าอายตาตาบาเนี่ยเป็นศูนย์เด็กกำพร้าของพื้นที่เทศบาลเมืองตากใบจะดูแลเด็กกำพร้าอยู่แปดสิบคน ส่วนด้านกีฬา กีฬามีหลายๆประเภทนะครับ แต่โดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นกีฬาฟุตบอลที่เยาวชนในเขตพื้นที่เทศบาลถนัดแล้วก็เป็นเป็นที่ชื่นชมนะ เราได้ส่งเสริมเรื่องกีฬาไม่ว่าเด็กรุ่น สิบสี่ ปี สิบหก ปี สิบแปด ปีรวมถึง ยี่สิบ ปีแล้วก็เยาวชนทั่วไป รวมถึงอาวุโส เราจัดกีฬาฟุตบอลในทุกปีแล้วก็ผมก็ได้อนุเคราะห์หลายๆด้านที่ไม่เกี่ยวกับงบของเทศบาลไม่ว่าจะเป็นเสื้อชุดกีฬา แล้วก็เรื่องรางวัล ที่เราอาจจะไม่สามารถเบิกได้เต็มอัตราแล้วก็เราก็ สามารถช่วยในเงินของส่วนตัวได้ ผมได้รับโอกาสเป็นผู้จัดการทีมของทีมเจเฮ เอฟ ซี นะครับแล้วก็ได้ดูแลทีมเจเฮ เอฟ ซี มาโดยตลอด สี่ห้า ปีที่ผ่านมา แล้วก็ทีมเจเฮ เอฟ ซี ในรุ่นอายุ ยี่สิบ ปีเนี่ย ก็ได้เป็นแชมป์ ของ สี่ จังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นกีฬาของ สี่ จังหวัดชายแดนภาคใต้ ได้เงินรางวัลสูงมากนะครับ สองแสน บาท เป็นที่น่ายินดีและก็ชื่นชมของชาวอำเภอตากใบและก็จังหวัดนราธิวาส และการส่งเสริมให้ผู้สูงอายุที่เคยระดับอาวุโสนะครับไม่ใช่ผู้สูงอายุนะครับเป็นฟุตบอลอาวุโส ได้สามารถ เล่นกีฬาฟุตบอล ดีกว่าที่เขาไม่ได้มีกิจกรรมอะไรเลยเพื่อออกออกกำลังกายเพื่อสุขภาพของเขา ดังนั้นเราไม่ใช่แค่เน้นแค่เยาวชนเราเน้นอาวุโสด้วยให้มีการออกกำลังกายอย่างต่อเนื่อง ดังนั้นสิ่งที่ผมได้ กล่าวให้ทุกท่านได้ทราบว่าการบริหารจัดการการพัฒนาทุกนโยบายที่ผ่านมาจะมีการต่อยอดจะสำเร็จได้ถ้าเกิดเลือกพวกเราเนี่ยเบอร์หนึ่งกับทีมงานสมาชิกสภาทั้งหมดทั้งสามเขต มาบริหารจัดการต่อยอดได้เพราะว่าเรารู้ปัญหา เรารู้การแก้ไขเรารู้ในเส้นทางการพัฒนา ที่เราได้วางรากฐานทั้งหมดในแปดปีที่ผ่านมา จะทำให้ เทศบาลเมืองตากใบเป็นเมืองชายแดนระดับต้นๆของประเทศไทย ไม่น้อยหน้าใครเลยในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสรวมถึงทั้งประเทศไทยของเราเพราะเรามีทั้งแม่น้ำสามสายรวมถึงอ่าวไทยรวมถึงชายแดนมาเลเซีย ที่เป็นแลนด์มาร์คของจังหวัดอยู่แล้ว รวมถึงแลนด์มาร์คทุกๆพื้นที่ที่ผมได้สร้างไม่ว่าตลาดน้ำตากใบ ตลาดชายแดนแห่งใหม่ แล้วก็ท่าเรือรัชดาภิเษก ที่เราของงบประมาณจากกรมโยธา แห่งใหม่รวมถึงหาดเสด็จ แล้วก็รวมถึงที่เราเปิด ถนนเส้นทางใหม่เพื่อกระจายเมืองกระจายความเจริญในอนาคตอันใกล้ แล้วก็เป็นยุทธศาสตร์สำคัญในการพัฒนาพื้นที่ เพื่อให้พัฒนาเป็นก้าวกระโดดระดับก้าวกระโดดโดยไม่ต้องรอหลายปีขอให้ประชาชน ชาวเทศบาลเมืองตากใบทุกท่าน ให้ความไว้วางใจ ผมนายสันตรานุสันตราและทีมพลังใหม่ รวมถึงสมาชิกสภาทั้งสามเขต หมายเลขหนึ่งเบอร์หนึ่งถึงเบอร์หกในแต่ละเขตทั้งสามเขตทุกคน เพื่อจะพัฒนา สมดังสโลแกนที่เราได้ตั้งใจไว้ คือจริงใจสร้างสรรค์มุ่งมั่นพัฒนาเทศบาลเมืองตากใบของเราให้เจริญรุ่งเรือง ลำดับต้นๆของประเทศไทยต่อไป เลือกพวกเราจะไม่ผิดหวังเพราะเรารู้หน้าที่เรารู้งานเรารู้ปัญหาเรารู้การพัฒนาอย่างแท้จริงและมีความตั้งใจ จากใจจริงในการที่จะ พัฒนาเทศบาลเมืองตากใบของเราให้ดียิ่งขึ้นต่อไปในอนาคตอินชาอัลลอฮ์ครับขอขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชม